ที่นี่เป็นโครงการที่แบบว่าดีไซน์แบบสวยเก๋สไตล์แบบอิตาลีวันนี้พี่นัดพี่ชายพี่ทูลนัดมาแบบว่าดูรถเพราะว่าจริงๆอะพี่อยากให้เขาช่วยหารถให้เหมาะกับพี่หน่อยวันนี้ก็คือจะมาดูรถที่พี่บอกเลย
อ๋อ เขาอวดสรรพคุณไว้เยอะมากเลยนะ
ใช่
เขาบอกว่ามีครบไม่
สรรพคุณพี่
สรรพคุณของรถสรรพคุณเขาบอกว่าทั้งยาว
อ๋อ อ่า
ทั้งใหญ่
<laughs> คนเยอะ
อ่า
ขนเยอะ
เอ้ยเขาบอกแบบนี้เลย
โอ้โหสรรพคุณพี่เลย
<laughs>
<laughs> สรรพคุณของรถคันนี้
อ่าถูกต้อง
รถคันนี้ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรครับพี่ทูล
subaru levorg
subaru levorg โอ้ชื่อเก๋
เคยได้ยินแต่ซูบารุนะ แต่ยังไม่เคยได้ยินชื่อรุ่นนี้นะ
อ่
levorg
เลโว
า อ่ะงี้แดดร้อนเดี๋ยวขึ้นรถพี่ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวพี่ไปแนะนำรถให้ดูอีกทีว่ามีอะไรบ้าง
ครับ โอเคได้เลยไป
ได้เลยค่ะ
แอร์เย็น เฮ้ยนั่งมานี่รู้สึกถึงความ นิ่ม
อืม
อะไรนิ่มอ่ะ
แล้วก็ ช่วงล่าง
อ๋อโอเคโอเค
เป็นไงช่วงล่างน้องปอยนิ่มไหม
นิ่ม
นิ่มเหมือนกันใช่ไหมรถก็เช่นกันถ้าแบบสมมุติรถไหนแข็งหน่อยล่ะมันจะรู้สึกได้มันกระดกกระด้างไง
มันจะกระเด้ง
ใช่หัว
กระเด้งกระเด้ง
กระเด้ง
สั่นหัวคลอน
กระเด้ง
อืม
ใช่แต่คันนี้เนี่ย นั่งมาเนี่ยรู้สึกว่ามันนิ่มๆไม่ค่อยกระโดดสักเท่าไหร่
เมื่อกี้เข้าโค้งก็รู้สึกว่าโอเคนะไม่แบบว่าไม่กระโดดอ่ะ
เออ เป็นไง ก็คืออย่างนี้ก็เป็นเรื่องของช่วงล่างถูกไหม
ใช่อันนี้ก็คือต้องชมซูบารุเขานิดหนึ่งว่าการเซ็ตช่วงล่างเขามา ให้ทั้งความนิ่มและความเกาะถนนโดยปกติเนี่ยถ้าเราไปเจอรถที่มันเน้นการเกาะถนนเนี่ยช่วงล่างมันจะแข็งแข็งหน่อย
ครับ อืม
เวลา นั่งขับพื้นเรียบๆอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกเด้งๆใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่เนี้ยเราจะไม่ได้รู้สึกเด้งเลยเราจะรู้สึกว่าเออมันนิ่มแต่ว่า
อืม
เราในช่วงความเร็วสูงหรือว่าช่วงการเข้าโค้งเนี่ยเราจะมีความมั่นใจเพราะว่ารถคันนี้เขาเซ็ตมาให้เกาะค่อนข้างดี
ครับ
ถ้ารถขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยส่วนมากจะต้องเป็นรถขนาดใหญ่
อ่า
ถ้าเป็นรถพวกรถเก๋งเนี่ยก็จะเป็นรถจากฝั่งยุโรปเช่นเบนซ์บีเอ็มอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังเป็นส่วนใหญ่แล้วก็
ครับ แล้วพวกสี่ล้อเนี่ย
ขับเคลื่อนสี่ล้อในบ้านเราจะค่อนข้างน้อยมีจำนวนน้อยครับรถประเภทขับเคลื่อนสี่ล้อ
เออ
อันนี้ก็เลยจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของซูบารุที่ไม่ค่อยเหมือนใครในท้องตลาด
แล้วมันจะช่วยในเรื่องอะไรเวลาสี่ล้อมันจะเรื่องของ
เรื่องของการเกาะถนน
ยึดเกาะถนน
เป็นหลักเลยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นหลักเลยแล้วก็การส่งถ่ายกำลัง มันก็จะส่งเข้าไปทั้งสี่ล้อในการขับเคลื่อนอันเนี้ย
อืม
คนบางคนที่เขาเป็นแฟนพวกขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเกิดความมั่นใจเป็นพิเศษกับระบบขับเคลื่อนแบบนี้อืม
อืม พี่ทูล แหมเห็นพี่ทูลขับแล้วผมก็อยากจะลองขับบ้างเนี่ย
อ่า
เออ เดี๋ยวขอ ลองจัดหน่อยดูซิว่าตอบสนองความแรง ในสไตล์ผมหรือเปล่า
มีปัญหามากกับพี่อยากขับต้องได้ขับจัดไป
อ่า
อ๋อ นี่ไง
อ้าวนี่
ได้แล้ว
เออโอ้โหไหนน้องบอย
รับแดด
เอาหัวยกเอาหัว
ไม่เราเอามืออย่างนี้ได้ไง
ใช่
เออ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 
คือถ้าอากาศดีๆหน่อยใช่ไหม
หน้าหนาวอุ้ยมันเปิดได้กว้างอยู่นะ
ขับไปเขายงเขาใหญ่
ใหญ่ก็เน้นช่วงเย็นๆหน่อยแล้วกัน
<laughs>
<laughs> พี่ทูล
ครับ
ผมอยากจะกลับไปเผารถของผมแล้วเอาตังค์มาซื้อคันนี้จริงๆนะ
นี่คุณเป็นกระดาษเลยนะแบบ
<laughs> มันความนุ่มความอะไรมันแบบ รู้สึกได้เลยอ่ะว่ายางรถเรา
เรื่องจริงปะเนี่ย
เฮ้ยเรื่องจริงเลยเพราะว่ารถของพี่นี่ก็ใช้นานละ5 ปี แล้วแบบ มา
เผาทิ้งเถอะ
<laughs> พอมาจับรถใหม่ๆแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกว่า นวัตกรรมรถเนี่ยมันก็ทำมาให้
ตอบสนองความต้องการของเรา
มันดีต่อ ใช่มันจะสามารถทำให้นุ่มขึ้นดีขึ้นอย่างเครื่องยนต์ก็เล็กลงแต่
เยอะขึ้นนะ
ความเร็วก็มากขึ้น
รู้สึกแบบ เอ้ย พวงมาลัยเขาเป็นลงเป็นหนังนะชอบนะ
เป็นไง เริ่มอยากจะกลับไปเผารถตัวเองทิ้งเหมือนกันเลย
เอาขนไม่หมดเลยยังไม่เผาได้ไหม
เออ
โอ้ยชอบจังเลยอ่ะ
ดีไหม
เออ ทำไมมันดีอะไรขนาดนี้ล่ะ
ปกติ ผู้หญิงเวลาขับรถเนี่ยเขา เวลาจะเลือกซื้อรถแล้วเขาเลือกไงปอยเขาจะดูอะไรเขาบอก
ถ้าเป็นปอยปอยเลือกที่ขนของให้ได้เยอะ
อ่าเดี๋ยวซ้ายขนของก่อนใช่ไหม
ขนของเลยแล้วก็สี
เดี๋ยวเรามาทดลองความเร็วกันเลยครับตอนนี้โอ้โหเหยียบเข็มขึ้นมาแล้วน้องปอยครับ 80 80ขึ้นมา 100ความโทษนะฮะ
เอ้ยมันไล่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วว่า
ความยึดเกาะยังไม่มีการส่าย
ไม่สั่นนะเอาจริง
ไม่สั่นไม่ส่ายครับตอนนี้
อ่า
แล้วคือปอยนั่งตรงกลางอย่างเงี้ย
เออ
มันไม่โยกไม่อะไรเลยนะ
โทษแตะไป100เมื่อกี้ผ่านไป130 140
เอาพอแล้ว
104กำลังจะ105ด้วยค่ะเมื่อกี้
เฮ้ย แล้วมันไต่เร็วมากนะพี่ตูน
ใช่นี่แค่เครื่อง1,600เองนะ
เมื่อกี้กี่วินับอยู่ไม่ถึง10 วินาทีจาก60ไปถึง 140
อืม ก็บอกแล้วว่าเครื่องตัวนี้แม้จะเป็นเครื่องแค่ขนาด 1.6 ลิตรแต่ว่าสามารถสร้างอัตราเร่งได้ขนาดนี้
โอ้โห
แนวสปอร์ตเลย ซึ่งถ้าเราไม่ได้ใช้ความเร็วเนี่ยขับในเมืองแบบไหลไปเรื่อยๆมันก็จะช่วยในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน
เออ อ่า
แต่ว่าถ้าใครเอามาแบบว่ากด
แข่ง
คันเร่งหนักๆตลอดเนี่ยเพื่อทำความเร็วสูงๆตลอดเนี่ยแน่นอนว่าอัตราความสิ้นเปลืองมันก็ต้องเยอะตาม
อ่ะฮะ
อ่า
คันเร่งที่เราใช้
ครับ
ฮะ
อย่าไปมองแค่ว่าพอเครื่องเล็กแล้วมันจะประหยัดเราจะเหยียบยังไงก็ได้ไม่ใช่แบบนั้น
เอาเหรอเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นตลอดเลยนะ
ใช่
มันอยู่ที่ลักษณะการใช้งานด้วยครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องใหญ่เนี่ยเราจะขับให้มันประหยัดเนี่ยเราไม่สามารถทำได้ง่ายไง
อ่า
แต่เครื่องเล็กเนี่ยโดยพื้นฐานมันจะประหยัดอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็จะมีพลังมีอัตราเร่งให้เราใช้ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่
ยังไง โอ้โห เยี่ยมจริงๆนะพี่โตนะ
ใครไม่สบายครับ
ไม่ใช่เยี่ยมแปลว่าดี
โอเค
มันดีมากนี่ถ้านั่งแบบนั่งมาระยะสั้นๆเลยรู้สึกถึงความแบบว่าใหญ่โตมโหฬารแล้วก็นุ่ม
ใครไม่สบาย ก็ชอบรถสปอร์ตชอบรถที่เครื่องแรงๆอะไรเงี้ยข้างในสวยๆแต่อันนี้พอเข้าไปแล้ว
Okay.
สวยกว้าง
สวยที่สำคัญ
ชอบตรงที่แบบขนของได้เยอะมากอ่ะ
ใช่ผู้หญิงใช่ไหมก็จะต้องมีแบบพวกของกระจุก
ใช่ รองเท้าเสื้อผ้าทุกอย่างอยู่ในนี้หมดกว้างมากอ่ะนี่คือนั่งได้อีกคนนึงนะ
อีกคนนึงเหรอ
นั่งได้ปอยเชื่อมันนั่งได้อีกคนนึงเชื่อไปดิ
ใช่
ม่านกั้นนิดนึง
แล้วอันนี้มันพับได้ไหมอะคะเบาะ
พับได้เลยครับขยายพื้นที่
ใช่ไหมจะพับ
อุ้ยอย่างเงี้ย
เก็บ
ทำอะไรอ่ะ
ใส่ของไงเวลาเราไปซื้อของเดี๋ยวมือ
ใช่เปล่าบอย
เออนะ
พับเบาะนอนอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ก็ถามไงว่ามันทำอะไรได้บ้างนอกจากใส่ของมันเผื่อแบบว่าเรา
อืม
ขับรถกลางคืนเราแวะนอนอะไรอย่างงี้ไงง่วงๆใช่ไหม
อืม ใช่ง่วงๆใช่ไหม ปรับเบาะ
สบาย
ปรับนอนบ่อยไหม <laughs> นี่เป็นชนเผ่าอินคาใช่ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็ในรถ อินคาไงว่ามันเหมาะกับครอบครัวด้วยส่วนหนึ่งพ่อแม่ลูกก็ได้หรือว่าคนที่อย่างที่น้องปอยบอกว่าคนที่แบบว่าเป็นผู้หญิงชอบขนของเยอะๆ
ใช่ไหมพ่อแม่ลูก ใช่เป็นผู้หญิงที่ชอบแบบว่าขนของซื้อข้าวซื้อของซื้อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
ดูข้างหลังกันหน่อยดีกว่า
ด้านหลัง
ๆเห็นบอกว่าพับเบาะได้ใช่ไหมคะ
โอ้โห
เนี่ย ตรงนี้อันนี้เราก็สามารถเลื่อนมา
แฟนพี่ลิกไม่เห็นกิ๊กแน่นอนถ้าซ่อนไว้ตรงนี้
บั
ดึงอันนี้ปิด
บังได้เลย
งสายตา
บังใส่หนึ่งคือกันไม่ให้คนเห็นอาจจะเป็นทรัพย์สินมีค่าของมีค่าอีกอย่างของก็
ใช่
save เรื่องของแดดด้วย
ใช่เมืองแดดของเรา
ผมขออนุญาตเข้าไปวัดความกว้างหน่อยได้ไหมฮะเดี๋ยวพอเข้าไปโอ้โหนี่คุณผู้ชมวัดกับตัวผมเนี่ยรู้เลยว่ามัน
เนี่ยเห็นไหมไปบอกแล้วว่าเอากิ๊กไปซ่อนนะมิด
เนี่ยแล้วจริงๆแล้ว
ปึ๊บ ครับ ฮะ
ปิดเลยก็
ปะ
มายากล
ครับผมแค่นี้
ดีไหม
ข้างหลังยังเหลืออีกปะมันเหลืออีกนะ
เหลืออีก มันใหญ่มาก
เดี๋ยวก่อนผมยังมีช็อต2อีก
มีอีกเหรอ
เชิญลงก่อน
นี่ว่ากว้างแล้ว
นะช็อตสองคือไงฮะ
มันต้องมีใหญ่กว่านั้น
เฮ้ย
เฮ้ย อ๋อก่อนข้างๆ
ง้อ
เอา ไม่ต้องไปดึงเอื้อมอะไรให้มัน
ประหนึ่งนิ้วสั่ง
อันนี้มันใหญ่มากเพราะฉะนั้นน้องปอยฮะ ต้องเข้ามาดูข้างในแล้วกันสองคนเข้ามาลองสมมุติว่าเรา
ทำไมคะ ไม่แต่ไปว่ากว้างกว้างจริงดูอะกว้างกว้างนะ
ไปแคมปิ้ง
โอ้ยหัวติดว่ะ
คือไปแคมปิ้งนึกถึงแคมปิ้ง
ไม่ได้แล้วเนี่ย
ว่าแบบไปต่างจังหวัดแล้วก็แบบอยากนอน
ใส่ได้แบบเอาตู้เสื้อผ้าไปได้อะตู้เย็นอีกอะ
Okay.
เออ
จักรยาน
จักรยาน
จักรยานได้
จักรยานได้สบาย
จะรีบไปไหนน้องปอย
พอแล้ว แล้วเวลาเอาเบาะขึ้นนะคะถ้าสมมติแบบเราเอาขึ้นเราดึงอย่างนี้ได้เลยไหม
ถ้าเบาะขึ้นง่ายๆเราก็ต้องเปิดประตู
เออ
ด้านหลังแล้วก็ดึงหรือจะดึงอย่างนั้นเลยก็ได้
เอ้ยอันนี้ก็เบา
สบาย
เบาเพราะว่าตัวเบาะก็ไม่ได้หนักไม่ได้กินแรงมากสังเกตว่าผู้หญิงอย่างน้องปอยยังดึงสบาย
นี่ ใช่
พี่ดูน
ๆครับ
สรุปหน่อยเจ้ารถคันนี้เนี่ย มัน ยังไงฮะมันน่าสนใจอะไรยังไงฮะ
ก็คือจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือมันมีความสปอร์ตที่มาพร้อมกับความอเนกประสงค์
ครับ
อ่ะฮะ
นะครับแล้วก็สมรรถนะเนี่ยแน่นอนทุกคนได้ลองได้สัมผัสละ
อืม
เป็นรถเครื่องยนต์ขนาดเล็กแต่มีอัตราเร่งที่ดี
ครับ ครับ
ความประหยัดน้ำมัน
ค่ะ
ตามหลักแล้วดีมากแต่ว่าทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วย
อืม
อ่
ครับ
ฮะก็โดยรวม ส่วนตัวค่อนข้างจะชอบรถแนวนี้เพราะว่ามีครอบครัวมีลูกมีต้องใช้พื้นที่ในการ
อ่า
ขนสัมภาระค่อนข้างเยอะ
สัมภาระ
ครับ
แล้วก็ ยังชอบสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีอยู่
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์
ราคาเท่าไหร่นะราคา
ราคาตอนนี้ที่เขาตั้งไว้ก็อยู่ที่ 2,198,000 บาท
อ่ะส่วนผมเท่าที่ได้ลองนะโอ้โหมันรู้สึกถึงผมชอบความเร็วความแรงธรรมดาสไตล์ผู้ชายมันๆอย่างผมอยู่แล้ว
ครับ อืม อืม
นะฮะแล้วที่สำคัญเวลาเหยียบเนี่ย ไม่ส่ายด้วย มันรู้สึกถึงความปลอดภัยนะฮะแล้วเวลาเข้าโค้งเนี่ยโอ้โหมั่นใจส่วนน้อง
อืม อืม
ในส่วนของปอยเหรอที่ปอยได้ลองนั่งข้างหลังข้างหน้าแล้วก็ขับใช่ไหม
ปอยเป็นไง ครับ
ปอยชอบนะปอยว่าขับนิ่มเวลาเข้าโค้งมันเกาะมันไม่แบบ
อืม
อืม
รถมันไม่เอียงอ่ะแล้วจากที่ปอยนั่งข้างหลังเวลา
อืม
พี่เขาเข้าโค้งตัวปอยไม่ส่าย
อ
อื
ใช่
ม
ม
ไม่โยกไปโยกมาแล้วเบาะข้างหลังก็นิ่มกว้างแล้วก็
อ่า
option ข้างในคือเรียกได้ว่าครบเลยนะ
ครับ
มีแบบเบรกมือที่เป็นแบบดึงมีกล้องหลัง
อ่า
เออ
มีจอแบบ touch screen มีซันรูฟให้เราด้วยโหครบชอบ
ครบจริงๆนะฮะ
อืม
สรุปว่าใครที่สนใจรถสไตล์นี้ก็ลองเข้ามาที่ศูนย์แล้วบอก ขอชมขอสัมผัสนะฮะ Subaru Levorg หน่อยนะครับก็คงจะได้มาสัมผัสแบบเราทั้ง3คนนะฮะ
ครับ
ส่วนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับค่ายรถ
อืม
Subaru
สุบารุ
รู้
ครับ
นะฮะที่ให้รถมา ทำการทดสอบกัน
ครับผม
ครับผมส่วนครั้งหน้าเรา3คน
อืม
จะทำการทดสอบรถอะไรแล้วก็จะไปที่ไหน
อืม
ก็ติดตามได้นะครับส่วนวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับลาไปก่อนครับ สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ